โย่สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะและตอนนี้ก็อยู่ในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าฟาร์มเวลหนึ่งจนถึงเวลตันแล้วก็สุ่มผลทุกๆห้าสิบเวลนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอตัวผลสปินเนี่ยเราจะฟาร์มขึ้นไปได้มากแค่ไหนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาดาบแชงกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมป่ะเพราะเราเลเวลเลเวลสองร้อยแล้วด้วยวิธีการเอาดาบแชงนะครับผมก็ง่ายมากเลยแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ก็จะยากอยู่ตรงที่ว่าเรานั้นต้องทรมานกับการสู้กับแชงนั่นเองลำดับแรกเลยก็คือเราจะต้องมากดปุ่มให้หมดกันก่อนเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเดินตามผมมาเลยนะเริ่มแรกเราจะมาเริ่มเปิดกันตรงที่จุดตรงนี้กันเลยนั่นเองนะครับผมจุดที่สองก็จะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลเลยนะฮะอยู่แถวๆนี้นี่ไงเจอละ อ่ะปึ๊บที่ที่สามใช่หรือเปล่ามันไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะ แถวๆนี้อ่านี่เจอละที่ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเดินตามผมมายาวๆเลยนะครับอ่านี่ตรงนี้นั่นเองปึ๊บแล้วก็ที่ต่อไป จะอยู่ตรงนี้เลยนี่อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูตรงกลางเกาะกันก่อนดีกว่าว่าประตูมันเปิดหรือยังอ่ะนี่ไงเปิดแล้วเรียบร้อยเปิดประตูรับตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคนดู ลงดิเราก็มาเก็บ torch ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปที่เกาะทะเลทรายกันนะครับหลังจากที่เรามาถึงเกาะทะเลทรายกันแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เห็นบ้านอยู่ตรงนี้นั่นเองที่มันมีไฟส่องแสงบนพื้นที่ขึ้นมานิดหน่อยเราเข้าไปเลยนะครับผมแล้วมันก็จะมีตัวฟางให้เราเอามาเผานั่นเองนะครับนี่เดินชนไปเลยเผาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่แล้วเราก็เอาถ้วยนี้มาอ่าเดินชนไปถ้วยนี้นะครับเราไปที่เกาะน้ำแข็งกันต่อเลยนะครับผมเพื่อที่จะเอาถ้วยนี้ไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่น้ำแข็งเอาไปให้คนยากไร้อยู่บนเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันก่อนที่น้ำแข็งกันเลยนะครับผมและพอเรามาถึงบนเกาะน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับเราก็มาตรงที่ถ้ำที่เราซื้อฮาคิกันเลยนะฮะอ่ามันจะเห็นเราจะเห็นน้ำหยดอยู่ตรงนี้อยู่เราเดินไปยืนอยู่บนนี้เลยพอเรามายืนอยู่ตรงนี้ท่านึงเราก็ได้น้ำมาอยู่เต็มแก้วเลยนะครับหลังจากนี้เราก็จะขึ้นไปหาเจ้าคนแก่กันที่อยู่ในบ้านกันนะครับผมเพื่อที่เอาน้ำนี้ไปให้คนแก่นั่นเองที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่า sick man ก็คือคนป่วยนะครับแล้วก็ช่วยไปให้เราไปช่วยลูกชายของเขานั่นเองนะครับผมที่เกาะบาร์กี้นั่นเองนะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะบาร์กี้กันเลยนะครับตอนนี้คือเราก็มาอยู่ที่เกาะบาร์กี้กันแล้วนะครับผมนี่มาหา rich man คนนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วเราก็คุยไปอ่าป๊าป๊าป๊าโอเคพอเราคุยเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะไปที่เกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับผมที่จะอยู่แถวๆตรงโซนโซนนู้นนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะขับเรือกันไปเลยนะครับผมจะ speed คลิปตรงส่วนนี้แล้วกันเผื่อคนอื่นจะหลงทางกันนะครับผมไป พอขับมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอเกาะที่เล็กๆที่ผมได้พูดถึงเอาไว้นะครับผมแล้วก็ลงไปสู้กับบอสได้เลยนะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองอ่ะมาเดี๋ยวผมขอเวลาสู้กันสักครู่นึงนะครับผม หลังจากที่เราสู้เสร็จนะครับเราก็ไปคุยกับ Rich Man อีกทีนึงนะครับผมว่าเรามาจัดการเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะก็คือเกาะบาร์กี้จุดเดิมเลยนั่นเองนะครับมาคุยกับ Rich Man กันต่อเลยนะครับผมคุยไป talk แล้วเราก็จะได้ relic ที่เรียกว่าเป็นกุญแจแล้วกันครับผมกุญแจสำหรับเกาะลิงเลยนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลิงเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เราอย่าตายเด็ดขาดนะครับผมเราต้องไปถึงตรงประตูนั้นเลยนะฮะพอเรามาถึงเกาะลิงนะครับก็จะเห็นมีรูตรงนี้อยู่ว่าให้เราเอาตัวกุญแจเนี่ยมาใส่นั่นเองแล้วก็จะเปิดเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้คือบอสยังไม่เกิดนะฮะเราก็ต้องรอกันไปสักมาชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าผมนั้นเพิ่งเข้าเซิร์ฟวีนมานั่นเองแล้วก็มาอัดคลิปเลยก็เลยอาจจะต้องรอเวลานานสักครู่งั้นระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มกันก่อนให้ถึงสองร้อยห้าสิบแล้วเราค่อยมาสุ่มผลกันต่อแล้วกันหลังจากนั้นผมคิดว่าผมน่าจะได้ผลดีแล้วก็ได้มาสู้กับเจ้าแชงค์นะฮะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มกันก่อนแล้วกันที่เกาะคุกเหมือนเดิมเลยนะครับผมเอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เลเวลสองร้อยห้าสิบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่าว่าเลเวลสองร้อยห้าสิบนั้นเราจะได้ฟาร์มผลอะไรกันแน่ไป let's go random กันไปเลยผลน้ำแข็งว่ะเฮ้ยทุกคนโอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจะดีก็ไม่ดีจะแย่ก็ไม่ได้แย่โอเคก็กินไปแล้วกันนะพอเรามาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าครับผม let's go เฮ้ยก่อนจะไปฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาสู้กับแชงกันดูหน่อยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอุ้ยเกือบตาย อือหือไปได้อยู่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 แต่ต้องหลบแต่ต้องหลบดีๆต้องหลบ skill ดีๆปุ๊บไปปุ๊บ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 โอเคก็เดี๋ยวผมขอ speed คลิปในการตีมันก่อนแล้วกันนะครับไป บอกตามตรงเลยว่าสู้ไม่ไหวนะครับงั้นเราไปฟาร์มเวลกันดีกว่าแล้วกันนะ เลเวลสามร้อยแล้วนะครับมาเรามาสู่ผลกันแหม ไหนดูเซว่าผลร้อนเราจะได้ผลอะไร rocket เฮียอะไรเนี่ยผลเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ยอ่ะกินก็ได้วะเงียบๆไปแล้วก็ฟาร์มให้ถึงสามร้อยห้าสิบโอเคก็เดี๋ยวผมขอทำสคริปต์ไปถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันตอนที่สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับเอาล่ะทุกคนมาตอนนี้คือเราเลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับก็ไวเหมือนโกหกเหมือนเราตัดต่อเลยแต่จริงๆก็ตัดต่อจริงๆนั่นแหละนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยดีกว่าว่าสามร้อยห้าสิบนี้เราจะได้ใช้ผลอะไรในการฟาร์มนั่นเองนะฮะผลน้ำแข็งแก้วเป็นอะไรกันน้ำแข็งหรือเปล่านะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มถึงเวลสี่ร้อยกันเลยดีกว่าระหว่างพอถึงสี่ร้อยเนี่ยเราเดี๋ยวเราค่อยมาตีกับแชงอีกทีนึงนะฮะงั้นไปผมขอเวลาสักครู่หนึ่งก็เวลสี่ร้อยแล้วฮะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่าสำหรับเวลสี่ร้อยฮะว่าจะเป็นผลอะไรต่อจากน้ำแข็งนั่นเองนะฮะมาเรามาดูกันปิ้งมาเรียว้าวก็เป็นผลที่แปลกตาอยู่เหมือนกันนะสำหรับที่เราฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมระหว่างที่ผมเอ่อรอเนี่ยรอสองชั่วโมงเพื่อที่จะมาสุ่มผลตอนเวลสี่ร้อยนะครับเพื่อผมก็มาสู้ กับแชงเพื่อที่เอาดาบได้เรียบร้อยเลยนะครับผมคือใช้ผลน้ำแข็งตีนั่นแหละแต่ก็ต้องมีการหลบบ้างอย่าโดน skill เยอะนะฮะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเวลาไปฟาร์มให้ถึงเวลสี่ร้อยห้าสิบกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมไป let's go ตัดมาตอนนี้ตอนที่เลเวลสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับคนดูมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่ามาเลเวลสี่ร้อยห้าสิบนั้นเราจะได้ผลอะไรในการฟาร์มกันนั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าใช้ผล barrier ในการฟาร์มนี่คือแบบโคตรทรมานเลยอ้าวได้ผล smoke ว่ะสายโลเกียเว้ยดีนะมั้งไม่แน่ใจแต่ถ้าโดนมีฮาคิตีนี่ก็น่าจะ แตกอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มจนถึงเวลห้าร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวมี speed คลิปแค่บางช่วงก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อหมัดสายฟ้ามาก่อนแล้วกันเพื่อที่เอามาทำเป็นหมัด วี สอง อีกทีนึงแล้วพอเราทำได้หมัด วี สอง ปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะได้ทำเป็นหมัดซุปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาหมัด วี หนึ่ง เนี่ยมาทำเป็นสี่ร้อย mastery ก่อนของทุกๆหมัดเลยนะฮะโอเคเราซื้อไปเลยสำหรับหมัดสายฟ้านั่นเองเดี๋ยวเราต้องฟาร์มให้ถึงสี่ร้อยนะครับเพื่อที่จะทำเป็นหมัดซุปอีกทีนึงนะครับผมอ่ะป่ะเดี๋ยวเราจะฟาร์มกันต่อเลยยาวๆนะผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเวลห้าร้อยแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เวลห้าร้อยแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันเลยว่าผลต่อไปผลต่อจาก smoke นั้นเราจะใช้ผลอะไรกันแน่ไป random fruit แล้วก็ buy กันไปเลยผลทรายนะฮะสายโลเกียอีกแล้วทุกคน อี พี นี้เราสายโลเกียอย่างเดียวเลยว่ะน่าจะฟาร์มง่ายขึ้นพอเราเวลเยอะกว่าศัตรูอะไรเงี้ยก็จะฟาร์มง่ายบอกตามตรงเลยว่า easy เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรา speed คลิปกันเลยนะครับไป let's go และแล้วตอนนี้ก็เวลห้าร้อยห้าสิบแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันต่อเลยนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรในการฟาร์มจนถึงหกร้อยกันนั่นเองนั่นก็คือผล spin กันอีกแล้วนะฮะผมเออ อ่ะโอเคงั้นจะข้ามไปตอนที่หกร้อยเลยแล้วกันนะครับผมไป let's go ไปกันเวลหกร้อยแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลแล้วก็มาฟาร์มกันต่อเพื่อที่ไปหกร้อยห้าสิบกันเลยไหมขยะอีกอะ อี พี นี้มีแต่เริ่มมีแต่ขยะขยะแล้วหลังจากนี้อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มถึงหกร้อยห้าสิบกันต่อเลยดีกว่านะครับผมไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมเวลหกร้อยห้าสิบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลเพื่อที่จะฟาร์มไปถึงเจ็ดร้อยกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือผมติด cooldown นั่นเองครับแล้วเดี๋ยวมีคนมาสุ่มผลให้ผมนั่นเองเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มต่อเรามาพึ่งดวงเขาดีกว่าว่าเราจะได้ผลดีหรือผลแย่รอดูกันว่าเขาจะได้ผลดีหรือผลแย่ฟอคอนอ่ะนกอีก่อยอ่ะกินกินก็ได้ <coughs> กินไปแม่งเฮ้ย <coughs> สำลักลมเลยเฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวในการฟาร์มแล้วกันเจอกันตอนที่เราเวลเจ็ดร้อยแล้วก็ฟาร์มเสร็จแล้วกันนะครับผมไป เอาล่ะทุกคนและตอนนี้เราก็เลเวลเจ็ดร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปโลกสองกันก่อนที่เราจะสุ่มผลกันนั่นเองนะครับผมใช้ Falcon แล้วมันขึ้นที่ง่ายก่อนอื่นก่อนที่เราจะขึ้นไปโลกสองนะครับเดี๋ยวเราจะต้องบินไปที่เกาะคุกกันก่อนเลยที่อยู่ตรงนู้นกันนั่นเองนะครับผมอ่ะบินไปพอเรามาถึงที่เกาะคุกนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับผมที่ชื่อว่า Military Detective นะฮะเราคุยไปสักพักเราก็จะได้กุญแจมานะครับผมพอเราได้กุญแจนี้มาปั๊บใช่ไหมครับเราจะต้องไปที่เกาะน้ำแข็งเกาะเดิมที่เราไปซื้อฮาคิกับไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนั่นเองนะครับผมที่ถ้ำนั้นถ้ำเดิมเลยหลังจากที่เรามาถึงเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับเราก็เข้าไปในถ้ำนี้เลยนะฮะพอเราถึงเข้ามาในถ้ำเราถือกุญแจไว้อ่าแล้วก็เห็นประตูนี้ใช่ไหมผมเดินชนไปเลยเรียบร้อยมันก็จะเปิดประตูเพื่อที่จะให้เรามาสู้กับเจ้าบอสตัวนี้นั่นเองคือชื่อว่า Ice Admiral งั้นเดี๋ยวผมขอ speed คลิปในการสู้กับมันหน่อยละกันเพราะว่าอาจจะใช้เวลานานสักครู่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมของผมนะโคตรกากเลยจริงๆเลยนะฮะ พอเราสู้เสร็จนะครับผมก็จะขึ้นข้อความนี้มานะฮะแล้วก็ให้เราไปที่เกาะกลางกันเลยนะฮะผมเพื่อที่เราจะไปคุยแล้วก็จะได้ไปที่โลกสองกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะคุกกันเลยนะครับผมก็คือมันต้องเดินไปเดินมากันนั่นแหละพูดอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะคุกเลยนะครับโอเคฮะมาเรามาคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้คนเดิมเลยนะครับผม Detective เดี๋ยว talk ไปอ่านมาบอกว่าเราสามารถที่จะไปโลกสองกันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าจะไปโลกสองเนี่ยคือเราต้องไปที่เกาะกลางครับผม Middle Town นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะกลางกันเลยนะฮะไปพอเรามาถึงเกาะกลางตรงท่าเรือตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดินตามผมมาได้เลยนะครับเดินมาทางขวาตรงนี้แล้วก็เดินตรงไปยาวๆเดินตรงไปตรงนี้เลยนะครับ จะบอกว่าอ่าอ่าใช่ถูกแล้วอ่าเดินมาตรงนี้คือเป็นฝั่งตรงข้ามของเกาะเลยนะครับผมก็จะมีตัว เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Experience กัปตันนะฮะเราคุยไปคุย talk ไปเลยแล้วกด yes อ่าแล้วเราก็จะ teleporting นี่เราก็มาโลกสองกันแล้วผม Second Sea นะฮะโอเคเดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่เราผ่านหน้าโหลดเสร็จแล้วกันนะเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โลกสองกันแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยดีกว่าปา let's go มาถึงแล้วมาถึงแล้วตรงคาเฟ่อ่ามาเรามาสุ่มผลกันเลยว่าเราจะได้ผลอะไร ไหนดูซิขอให้เป็นผลที่ดีหน่อยละกันผล portal ว่ะคุณพี่คุณพี่ครับคุณพี่แหม อี พี หน้าเราจะได้ฟาร์มตัวผล portal ว่ะทุกคนโอเคงั้นผมกินเลยแล้วกันนะฮะไป let's go อืมอร่อยแล้วมีปีกอยู่ข้างหลังด้วยก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากที่รับชมกันจนจบนะครับผม